เธอน่ะจิ้มเบิร์กระโดด น้องแน็กชิมเลยค่ะ จับใส่ปากชิมแล้วก็ เลิศ
หืมเป๊ะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel นะคะ ช่วงเที่ยงวันนี้ พี่น้องคะบ่ได้ลงคลิปโดน ด้วยอีหยังหลายๆอย่าง
สุกแล้วเด้ เดี๋ยวไปเฮ็ดแช่ตู้เย็นไว้สู่กินตอนเที่ยง
อืม วันนี้นะคะมาอัปเดตในส่วนของอาการนะคะ อาการคนไข้นะคะน้องๆทีมงาน
ถ้าจะให้อร่อยเนี่ยต้องแฉะเป็นลูกแล้วก็มาหั่น
อันที่พักรักษาตัวกักตัวอยู่ที่
เพราะว่า ถ้าเราไปแฉะอย่างนี้มันจะ
โรงพยาบาลสนามบ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้องคะ
มันจะแห้งมันจะไม่มีความชุ่มชื่น
ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งหมดอ่า เก้าเคสนะคะเก้าเคส ก็อ่าช่วงเที่ยงเขากำลังเสียน อ่า เฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวมาเว้าอ่าให้พี่น้องฟังก่อนเมื่อเช้านะคะ คุณหมอนะคะ ก็ได้เข้ามาตรวจ พี ซี อาร์ นะคะอ่าเจาะตรวจ พี ซี อาร์ คนไข้ทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะอ่า นี่ละตรวจหา วัดหาเชื้อโน่นนี่นั่นนะคะ และแล้วก็มาอ่า เยี่ยมคนไข้นะคะ ถามอ่าแต่ละคนมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะปานนั้นแล้วอ่ามื้อเช้านี้เพิ่นก็มา เจาะตรวจเรียบร้อยแล้ว และก็คุณหมอได้มีการตรวจเพิ่ม นะคะมีตรวจเพิ่มสองเคส ก็จะเป็นเคสที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็คือน้องน้องเอ็มเล็กนะคะแฟนน้องแพรรี่และก็น้องอุ้ม ซึ่งเพิ่นกะ ตรวจซุมื้อพี่น้อง ตรวจซุมื้อเพิ่นกักตัวแยกออกไปต่างหากสองคนอยู่ห้องนะคะเมื่อเช้านี้คุณหมอเพิ่นก็มา มาตรวจก็ตรวจเป็นเอ่อเคสสุดท้ายนะคะอ่าผลปรากฏว่าน้องน้องเอ็มเล็กก็อ่าขึ้นสองขีดนะคะขึ้นสองขีด คุณหมอก็เลยถือโอกาสเก็บ อ่าข้อมูลนะคะเก็บ เอ่อส่งตรวจ พี ซี อาร์ ไปนำเลยนะคะตอนนี้ก็รอรถโรงพยาบาลนะคะมารับน้องเอ็มเล็กไปอ่า รักษาตัวที่โรงพยาบาล อ่าเลิงนกทานะคะพี่น้องคะกะอ่าเป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้องอืมกะพักรักษาตัวซึ่งจังใดกะ เอ่อเป็นก็รักษานะคะอืมเพราะนั้นแล้วตอนนี้น้องๆที่อ่าอยู่ที่สำนักงานก็กำลังจะทำกับข้าวเดี๋ยวห่อเบิงว่าวันนี้อ่าเราจะได้เมนูอะไรกินข้าวอืม ในช่วงพักเที่ยงในช่วงเที่ยงพี่น้องห้ามก็มีเชฟเชฟกระทะเหล็กบายน้องแน็กนะคะช่างแต่งหน้าขี้เมานะคะพี่น้องคะเดี๋ยวสิพาไปเบิงโอเคค่ะ กอนะคะ เป็นผลไม้นะคะที่ อ่า
วันนี้เราไม่เน้นแกะสลัก
เออเราไม่เน้นแกะสลักนะคะวันนี้
เราเน้นกินแบบหวาน
กินหวานๆเป็น มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ น้องชายของ น้องหนิงใช่ไหม เอามาส่งนะคะเพิ่นเอามาส่งแล้วก็เอามะม่วงมาส่ง
ๆใช่
อันนี้ก็จะเป็นมะละกอนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวเมนูตอนเที่ยงกันวันนี้ก็จะมีเอ่อ เอียง
ส้มตำ
ส้มตำเอ็มกินข้าวก่อนนะลูกจักหน่อย ส้มตำ แล้วก็มีคั่วไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเมนูอะไรอีก
มีปิ้งย่างที่เราอัน
ที่เหลือใช่ไหม ที่เหลือจากเมื่อคืน แล้วก็เป็นเมนูข้าวเหนียวนะคะ อืม น่าทานมากยั่วมาก
ขนาดทานคือคนเฮ็ดนี่ล่ะแม่
น่าทานเหมือนคนทำนะคะ โอ้ยเจ้าเก่าเจ้าเดิม ช่างแต่งหน้าขี้เมาน้องแน็กค่ะ
สวัสดีจ้า
ป๊าด เป็นตาแซ่บ ทำเมนู เมนูคั่วไข่เหรอคะ
คั่วไข่ค่ะ
คั่วไข่บายน้องแน็กนะคะ เลิศมากค่ะ เพราะว่ามีไข่เยอะนะคะ แล้วก็
คุณหมอบอกให้กินไข่เยอะๆ
คุณหมอบอกให้กินไข่เยอะๆนะคะ น่าจะเป็นเมนูที่อร่อยมากเลยค่ะ เนี่ย เมนูคั่วไข่นะคะ ป๊าดตาแซ่บแท้พี่น้อง เบิ่ง คั่วไข่ อืม เบิ่งถ่านติล่ะ นะคะ อืม มีผู้เฮ็ด
น่ากินไหมแม่
คั่วไข่พี่น้อง
เชฟ
น่ากินมากเลยค่ะ นะคะ ก็เป็นเมนู เมนูนี้น่าจะกินเที่ยงนะคะ คือทำไว้เพราะว่าได้ดังไฟแล้วนะคะ ได้ก่อไฟแล้ว ก็ทำไว้ตอนเที่ยงก็จะเวฟทานเลย
เสร็จเรียบร้อยจ้ารอทานได้เลยจ้า
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เมื่อเช้าคั่วไข่ ตอนนี้ก็จะเป็นไข่เจียวค่ะ บายช่างแน็กนะคะ
ช่างเล็กเหมือนเดิมบอก
ช่างแต่งหน้าขี้เมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรา อ่า ดังไฟเองนะคะ ก่อไฟเอง
ดังไฟโดยแม่คิง
อืม อืม ดังไฟโดยแม่คิงนะคะ อันนี้เป็นการเจียวไข่นะคะ สูตรของน้องแน็กนะคะ ทุกคนค่ะ เจียวไข่เสร็จแล้วเราก็จะพาทุกท่านไปทำเมนูต่อไปนั่นคือเมนูส้มตำนะคะ อืม คลิปนี้ก็บ่มีตั้งแต่แนวกินพี่น้อง มีแต่แนวกินนะคะ อ่า แล้วก็วันนี้เราก็ อ่า สิได้ อ่า ส่งน้อง น้องเอ็มเล็กเนาะ อืม ส่งน้องเอ็มเล็กไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลิงนกทาด้วยนะคะพี่น้องคะ ช่วงรอ อืม ช่วงรอคุณหมอมารับก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กินข้าวเที่ยงซะก่อน กินข้าวเที่ยง อันนี้ข้าวเที่ยงเด้พี่น้องนี่
ข้าวเที่ยงค่ะ
ป๊าด เชฟ เชฟอิหยังคือ
เชฟกระทะเหล็ก
เออ
เบิ่งแหน่เปียงนั่นกระทะบุ้มนั่น
เชฟกระ เออ นะคะ กำลังจะน่ากินแล้วนะคะทุกคนค่ะ เลิศ เดี๋ยวเราไปต่อเมนูส้มตำกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
โอ้แม่แอนมาเฝ้า
เออน่ะชิมเบิ่งกระโดด น้องแน็กชิมเลยค่ะ จับใส่ปากชิมแล้วก็ เลิศ
หืมเป๊ะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอน
แบบนัก จักโซ่เนี่ยเป็นจักโซ่เนี่ย
เรียบร้อยนะคะกำลังกินกันนะคะทุกคนค่ะป๊าดเป็นตาแซ่บแท
แซ่บผัก ตำบักหุ่งสวดทนทวน
้ เลิศ
สอบงานเนาะ โซ่อยู่บ้านจนเบิด
นะคะ ไข่เจียวนะคะคั่วไข่แล้วก็
บัดนี้ลืมทาเหรอ ลืมทากันเบิดเลย
ส้มตำนะคะพี่น้องขา หมดเกลี้ยงออดสอดแซ่บหลาย นะคะ เลิศค่ะ
กำลังสิไปงานเนาะ
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็
กำลังกำลังสิไปอันกรุงเทพ
กินมะละกอนะคะ
ก็เลยอันติดโควิดก่อนก็เลยบ่ได้ไป
กินบักฮุง นะคะ อ่า เป็นเหมือนบักฮุงที่ว่า
บ่
เพิ่นเอามาฝาก
ไปแล้วเพราะว่าเขายกเลิก
น้องของน้องหนิงเอามาฝากนะคะพี่น้องคะมาเบิ่งไกลๆแน่นี่อืม
เขาตีกันก่อน
เบิ่งพี่ดานะคะ
แข่งกะ
บักฮุงฮอลแลนด์พี่น้อง ก็
บ่หู
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบอ่าการใช้ชีวิตระหว่างช่วง
อันหนังสือเมื่อกี้มันก็ได้
อ่าพักรักษาตัวของน้องๆทีมงานนะคะที่อ่าพักอยู่โรงพยาบาลสนามบ้านแสงทองฟินแลนด์
ก็ได้ สามร้อยสองร้อย
อ่าติดโควิด
สองร้อย
เฮ็ดกับข้าวกินเองเฮ็ดอิหยังแหน่กินอิหยังแหน่
เก้าพัน
กะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่าคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กับแม่คิงด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะอาจจะบ่ได้ลงคลิปโดนแฮงแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะคะขอบคุณ
เดือนหนึ่งอ่ะเขาคิดเป็นเดือน เดือนละเก้าพัน ไม่ได้เฮ็ดหยัง
อ่าที่เข้ามารับชมนะคะ
ไม่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังว่านก็ร้อง